เคล็ดลับในการฝึกอารมณ์สำหรับทารกหรือเด็กวัยหัดเดินอายุต่ำกว่าสองขวบ เราทุกคนต่างเกิดมาพร้อมอารมณ์ โดยการเข้าร่วม การเข้าใจและการยอมรับอารมณ์ของเด็ก และกลายเป็นโค้ชอารมณ์ของเด็ก ผู้ปกครองควรสนับสนุนสุขภาพทางกายและทางจิตใจตั้งแต่แรกเกิด ทารกมีความสามารถการออกเสียงที่จำกัด เคล็ดลับทั้งสามข้อนี้จะช่วยคุณตอบสนองอารมณ์ของพวกเขา ให้ความสนใจ สังเกตการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ และสถานะของทั้งลูกและตัวคุณเอง ปรับมุมมอง ทำความเข้าใจและใช้โอกาสในการสร้างสัมพันธ์กับลูกของคุณ แสดงความเข้าอกเข้าใจ แสดงความเข้าใจ มาดูกันว่าพ่อแม่จะตอบสนองต่ออารมณ์ของทารกได้อย่างไร เคล็ดลับในการตอบสนองต่ออารมณ์ทารกหรือเด็กวัยหัดเดิน เด็กน้อยวัยสี่เดือนเอาของเล่นเข้าปาก ผู้ช่วยแม่บ้านนำของเล่นออกทันทีที่เธอเห็น และบอกเด็กว่าห้ามนำสิ่งของเข้าปาก
ไม่นะ ไม่
คุณแม่เอาใจใส่ลูกและเห็นว่าทำไมเขาถึงร้อง เธอจึงแนะนำผู้ช่วย
ฉันรู้ว่าคุณกังวลว่าของเล่นสกปรก แต่ถ้าคุณปรับมุมมองของคุณ เขาชอบหยิบของใส่ปากในขั้นนี้ และการเอาของเล่นออกไปจะทำให้เขาอารมณ์เสียแน่ๆ ให้ยางกัดที่สะอาดแก่เขาแทนเถอะนะ
คุณแม่กำลังอุ้มลูกขึ้นมาอย่างอ่อนโยน และเลียนแบบการแสดงออกของเขาเพื่อแสดงความเข้าอกเข้าใจ ผู้ช่วยจึงเอายางกัดที่สะอาดให้เด็ก และเด็กก็ยิ้มอีกครั้ง ลองดูอีกสถานการณ์ คุณพ่อกลับมาจากทำงาน และคุณแม่ก็อุ้มลูกให้เขา คุณพ่อรู้สึกตื่นเต้น แต่ลูกเริ่มร้อง คุณพ่อให้ความสนใจกับความรู้สึก และความต้องการของตนเองและลูกและคิด
ผมผิดหวังเล็กน้อย เขาไม่ต้องการอยู่กับผม แต่มันเป็นเรื่องปกติสำหรับทารกอายุ เก้า เดือน ที่จะกลัวการแยกจากแม่ เมื่อผมปรับมุมมองของผม ผมเห็นว่าการอยู่กับเขาขณะที่เขาไม่มีความสุข ยังสามารถเป็นช่วงเวลาแห่งความสัมพันธ์
จากนั้นคุณพ่อจึงปลอบลูกอย่างอ่อนโยน และแสดงความเข้าอกเข้าใจโดยการพูด
แย่จัง คิดถึงแม่แล้วใช่ไหม ไปหาแม่กันเถอะ
คุณพ่อจึงอุ้มลูก และทั้งคู่ก็มองคุณแม่จากนอกห้องครัว ลูกค่อยๆหยุดร้อง เมื่อลูกของคุณมีความสุข คุณอาจจะใช้เคล็ดลับนี้ ไปดูกันเลย คุณยายกำลังยุ่งในการเตรียมอาหารเย็น เมื่อหลานอายุ สิบแปด เดือนของเธอ พยายามจะให้เธอเล่นกับเขาพร้อมกับของเล่นในมือ
คุณยาย
คุณยายให้ความสนใจ และรู้ว่าหลานของเธอต้องการจะเล่นกับเธอ แต่เธออยากจะทำอาหารให้เสร็จก่อน คุณยายปรับมุมมองของเธอ และตระหนักได้ว่าหลานเธอไม่เข้าใจว่าเธอกำลังยุ่ง แต่เพียงแค่อยากให้มีใครสักคนมาอยู่ด้วย ดังนั้นคุณยายจึงแสดงความเข้าอกเข้าใจของเธอและพูด
หนูมีความสุขและหนูอยากจะเล่นกับยาย นั่งตรงนี้นอกครัวเป็นไงล่ะ เพื่อที่ยายจะได้ดูหนูเล่น แล้วยายจะเล่นกับหนูเมื่อยายทำอาหารเสร็จ
เด็กชายรู้สึกมีเพื่อนและเล่นอย่างมีความสุขนอกประตูกั้นเด็กโดยอยู่ในสายตาของคุณยาย ในเวลาเดียวกันเธอสามารถทำอาหารต่อได้อย่างสบายใจ เมื่อลูกของคุณมีอารมณ์ ให้ความสนใจและสังเกตการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของคุณและลูกของคุณ ปรับมุมมองและเตือนตัวเอง นี่คือโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์กับลูกของคุณ จากนั้นแสดงความเข้าอกเข้าใจเพื่อเสริมความรู้สึกด้านความปลอดภัย และส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองและเด็ก หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการด้านสังคม อารมณ์ของเด็ก และวิธีการตอบสนองต่ออารมณ์ของเด็กก่อนวัยเรียน โปรดรับชมวิดีโอความรู้สึกและความสัมพันธ์มีความสำคัญ และการฝึกอารมณ์ ห้า ขั้นตอน หากต้องการเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฝึกอารมณ์ กรุณาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของบริการสุขภาพครอบครัว กรมอนามัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอช เอส ดอท จี โอ วี ดอท เอช เค และอ้างถึงแผ่นพับที่เกี่ยวข้อง วิดีโอนี้จัดทำโดยบริการสุขภาพครอบครัว กรมอนามัย